ถอดทองแท้เก็บได้เลยค่ะ ถ้าใครได้ลองใส่งานทองเหมือนแท้ร้านช่างทอง ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าใส่ทองเหมือนแท้ดีกว่า
เพราะใส่ออกงานได้จริงใส่เที่ยวได้ทุกที่ จะใส่ติดตัวใส่นอนหรือใส่อาบน้ำก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวหล่นหายถ้าเทียบกับราคาและอายุการใช้งานถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ ตะขอมีตาปั๊มชัดเจนอ่อนนิ่มบิดง่ายไม่เจ็บนิ้วนะคะ ที่สำคัญสินค้าของเราผลิตโดยช่างทองประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ไม่ว่าลูกค้าจะใส่อาบน้ำใส่ลงเล่นน้ำทะเล หรือใส่ในชีวิตประจำวันก็สวมใส่ได้อย่างมั่นใจค่ะ ใครที่เป็นคนแพ้ง่ายสามารถใส่ได้ค่ะ ไม่แพ้ไม่คันไม่ระคายผิวนำมาห้อยกับพระเลี่ยมทองหรือพระที่ทำจากทองคำแท้ได้ค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษลดสูงสุด 70%งานสวยเหมือนแท้ใส่แทนทองจริงได้เลย สินค้ามีให้เลือกอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ สร้อยข้อมือ เลสข้อมือ แหวน กำไล จี้พระ ต่างหู สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย หรือทักแชทมานะคะ ร้านช่างทองยินดีให้บริการค่ะ